สวัสดีครับ ผมเฮียวอนะครับ จัดให้วันนี้มาซีรีส์สี่สามสามนกกระจอกเสร็จไวสลัดสลัด ตัวที่ชูโรงก็คือ Messi ตัวนี้นะ ซึ่งตอนนี้ Live Boost บวกสี่ stat ของมัน ร้อยยี่สิบเอ็ดควบคุมบอลโคตรโหด ถ้ามันสีทองอย่างเงี้ยยังไงก็โหด จับบอลปื๊บเลย แล้วก็ตัวที่จะส่งตอนแรกนี่คือบอทแมร์ ส่งไกลร้อยเก้าอ่านเกมร้อยสิบสี่ เดี๋ยวลองดู ดูในเกมครับ บอทแมร์จ่ายเท้าซ้าย Messi มีตัวประกบอ่าจับบอล จับบอลห่างตัวเนาะแต่เล่นต่อได้เลย กาก้า อ้าว กาก้าส่งบอลร้อยร้อยแปดเนาะอ่านเกมร้อยแปดควบคุมบอลไม่ต้องดู แล้วก็ Messi ร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะดู ปึ๊บกาก้าเท้าซ้ายส่งไกล Messi จับปึ๊บหลุดเลย อ่าตอนนี้วีดาว วีดาวเท่าไหร่ส่งไกลร้อยแปดอ่านเกมร้อยเก้า มา Messi ตัวเดิม บอดแม่ให้ วีดาววีดาวเท้าซ้ายส่ง Messi เห็นไหม พระมันจะเลยเลยไปนิดนึงอ่ะ มันจะเลยไปนิดนึงตัวของมันอ่ะ หมายถึงว่าตัวตัวมัน Messi กับตัวกองหลังเนี่ยถ้ามุนจับบอลแล้วเนี่ยมันจะกระชากชากไปประมาณหนึ่งเฟรมอ่ะกระชากหนีไปนิดนึง เพราะค่าควบคุมบอลกับค่าความเร็วมันเนี่ย ดู ดูต่ออันนี้ Messi จ่ายสั้นกับเดอะเขาเนาะจ่ายสั้นนี่มีปัญหา ยังไงก็ จ่ายได้อยู่แล้วจับบอลได้สบายอยู่แล้วอ่ะอันนี้ล็อบเบน ล็อบเบนกับ Messi ล็อบเบนส่งไกลแค่เก้าสิบเก้านะ อ่านเกมร้อยหก ก็ถือว่าไม่แย่นะแต่ว่าไอ้ส่งไกลเนี่ยโคตรกากเลยเก้าสิบเก้าเอง อ่ะดูในเกม ดูล็อบเบนนะล็อบเบน เท้าซ้ายเนาะแต่อยู่ฝั่งขวา ไม่มี ตัว ตัวประกบมันเนี่ยตอนนี้ไม่มีดูจากรูปดิ ไม่มีตัวประกบมัน เพราะว่าไอ้ตัว กองหลังมันอะปิเก้อะมันมันเดินยึกยึกไปแล้วเพราะ มันยึกไปข้างหลังแล้ว เมสไอ้ล็อบเบนเปิดไกลและ Messi โล่ง มันดู Messi จับบอล ร้อยยี่สิบเอ็ด สังเกตดู พอจับบอลเนี่ยไม่มีกองหลังมัน มาประชิด Messi เลย มันก็เลยจับบอลแบบง่ายๆนะ แล้วค่าควบคุมบอลมันร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะ มันก็ไปต่อได้เลย ดูอีกทีหนึ่งอ่ะ ยาวๆ เห็นไหมไม่มีใครประกบล็อบเบน Messi ก็ไม่มีใครประกบก็ไปเลย เนี่ยแหละ อ่ะทีนี้เปลี่ยนตัวละ กลายเป็นบอทแมร์ส่งให้กิดมัน บอทแมร์ อ่านเกม หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่งไกล หนึ่งร้อยเก้า ดูกิดมันควบคุมบอล หนึ่งร้อยสิบหก นะ ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ หนึ่งร้อยสิบหก อ่ะดู บอทแมร์ยก หนึ่งร้อยสิบหก ทำไง มีตัวประกบ เห็นไหม มีตัวประกบปุ๊บเนี่ย จับบอลกระดกระดอนอยู่แล้ว อ่า เหมือนเดิม อิเนต้านี่จ่ายบอลโคตรเทพ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหก เท่าเดิมควบคุมบอล ดู นะ ยังยึกเลย ไปไม่ได้ ควบคุมบอลไม่ได้ อิเนต้ามีตัวประกบไง จับไม่ดี อ่า ทีนี้ อ่านเกม วีดาวส่งให้ล็อบเบน หนึ่งร้อยเก้ากับหนึ่งร้อยแปด ล็อบเบนควบคุมบอลแค่หนึ่งร้อยสิบสามนะ อ่าดู หนึ่งร้อยสิบสามนะ ล็อบเบน วีดาว ยังไง ล็อบเบน ส่งให้บอลแม่ อึ๊บ มา เห็นไหมว่าจับแล้วมันบอลกระดอน อ่า ดูใหม่ อันนี้ฝั่งตรงข้ามที่ผมเจอนะ คือลาลาน่าจะส่งให้เฟมิโน ลาลาน่า ส่งบอล ส่งบอลส่งไกล หนึ่งร้อยสาม อ่านเกม หนึ่งร้อยสิบสาม เฟมิโนควบคุมบอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะ อ่าดู เนี่ยตัดบอลมาปุ๊บ ลาลาน่าจะส่งให้เฟมิโน เฟมิโนว่างนะ แล้วดูเอฟว่าผมนะ เฟมิโนควบคุมบอล หนึ่งร้อยสิบเอ็ด แล้วมีตัวประกบข้างๆ เป็นไง ลูกมันก็ต้องกระดอนอ่ะ ยังไงตัวตัวปีกผมอ่ะ ไอ้ไม่ใช่พูดผิด ตัวแบ็คผมอ่ะ ยังไงก็ โฉบบอลได้แน่นอน ถ้ามันจับบอลอย่างนี้ เพราะค่าคู่บอลมันแค่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถ้าสมมติโยนยาวจริงๆอ่ะ กองหลังเราควบคุมมันไม่ดีก็โดนกองหน้ามันโฉบเหมือนกัน อ่า ทีนี้ ลองดูตัวนี้ ลองทายดูว่ามันเป็นยังไง เดิร์กเขาจะส่งให้ล็อบเบน เดิร์กเขาส่งไกลร้อย แค่เก้าสิบสี่นะ อ่านเกมร้อยเจ็ด ส่งไกลเก้าสิบสี่นะ ล็อบเบนควบคุมร้อยสิบสาม อ่ะดู ส่งไกลเก้าสิบสี่นะ อ่ะดู เดิร์กเขา ปุ๊บ มีตัวประกบนิดนึงนะ ดูล็อบเบนตรงกลางนะ ล็อบเบนตรงกลางว่างเลย เปิดปุ๊บ อ้าว แสดงว่าส่งไกลนี่มีผลต่อการส่งบอลนะ อันนี้ผมก็ เฉยๆนะ ผมก็ ไม่รู้ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ แต่ว่าล็อบเบ้มันเลี้ยงบอลดีใช่ไหม ปุ๊บ เห็นไหม มันเลี้ยงบอลได้เลย เลี้ยงบอลได้เลย ตัวโหดสุดตอนนี้ก็คือ Messi เนี่ยแหละที่ใช้ปีกซ้ายเนี่ยคอยเปิดบอล คอยควบคุมบอลวิ่งไปข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ Messi เนี่ยโหดสุดละ ยังไงลองเอาไปใช้กันดู กากะ Messi ดู เห็นไหม หลุดบอลไปหนึ่งจังหวะ หายไปเกือบเฟรมหนึ่งเฟรมหนึ่งก็คือไอ้ไอ้เขียวเหลืองเขียวขาวเขียวขาวเนี่ยหายไปเกือบเฟรมหนึ่งเลยนะตอนหลุดแล้วเนี่ย มันโล่งอ่ะ อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ